ไปงีบหน่อยไหมทำไมดูเพลียๆ จริงๆมันนอนได้นะ ช่วงเวลากลางวัน สักไม่เกิน ยี่สิบ นาที ดีร่างกายมันจะ fresh ขึ้นตื่นขึ้น แต่ว่าถ้าหลังจากนั้นอะไม่แนะนำแล้วนะ เพราะว่ามันจะทำให้เราง่วงหนักกว่าเดิม เนี่ยพอกินข้าวเสร็จอะไปนอนได้เลยนะ ประมาณบ่ายโมง ช่วงเวลาเนี้ยกำลังดี แต่ว่าถ้าเลยบ่ายสามไปแล้วเนี่ยอันเนี้ยไม่แนะนำเพราะว่ามันทำให้เราเพลียหนักกว่าเดิมเหมือนกัน แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะแนะนำเลยนะ ถ้าอยากจะให้ร่างกายไม่อ่อนเพลียเลย ช่วงเวลาที่นอนที่ดีที่สุดก็คือกลางคืน นอนให้หลับแบบมีประสิทธิภาพ เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าเรานอนหลับแบบไม่มีประสิทธิภาพ ตื่นมายังไงก็อ่อนเพลีย จะแบบกินอะไรเสริมยังไงก็อ่อนเพลียอืมนอนกลางคืนให้ดีที่สุด นอนสักประมาณไม่เกินสี่ทุ่มเนาะให้ได้ หกถึงแปด ชั่วโมงต่อวัน แต่ว่าถ้าแบบมีปัญหาเรื่องการนอนหลับอะแบบว่ามีความเครียดหรือว่ามีความวิตกกังวล แนะนำหาตัวช่วยเสริม อาจจะแบบเป็นวิตามิน หรือว่าสมุนไพรแบบเห็ดหลินจือแดงก็ได้ มันจะช่วยในเรื่องของลดความวิตกกังวล ลดความเครียด แล้วก็ทำให้ร่างกายผ่อนคลาย ทานก่อนนอนอ่ะจะดีมากทำให้หลับได้ดี